ครับสวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็มีทรัพย์สวยๆนำเสนอเป็นประจำนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ซอยเลียบวารี 75 นะครับมีที่ดินแปลงหนึ่งนะครับสวยๆนำเสนอนะครับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินนะครับสร้างโกดังโรงงานหรือบ้านพักอาศัยนะครับแปลงนี้สวยมาก ถนนซอยเนี่ยนะครับซอยเลียบวารี 75 เนี่ยถนนกว้างมากนะครับเป็นคอนกรีตกว้าง 10 เมตรนะครับรวมไหลทางเนี่ย12 เมตรแล้วก็ตรงนี้เป็นที่ดินจัดสรร แบ่งล็อกขายนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นโกดังโรงงานแล้วก็บ้านพักอาศัยนะครับ อันนี้เข้าซอยย่อยไปนิดนึงนะครับประมาณสัก 90 เมตรก็เป็นถนนคอนกรีตเหมือนกันนะครับนี่เข้าซอยนี้ไปชมกันเลยครับ แวดล้อมภายในโครงการนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นโกดังโรงงานแล้วก็บ้านพักอาศัยนะครับสลับกันไปส่วนใหญ่จะเป็นโกดังโรงงานนะครับแบบนี้ อันนี้เป็นถนนหน้าแปลงที่ดินที่จะนำเสนอนะครับก็เป็นคอนกรีตแบบนี้นะครับกว้าง 6 เมตรฝั่งตรงข้ามแปลงที่ดินที่จะนำเสนอนะครับก็เป็นโกดังโรงงานแบบนี้นะครับกำลังสร้างอยู่นะครับสวยๆแบบนี้เลย นี่นะครับสวยมากๆนะครับแปลงนี้ 1 ไร่พอดีนะครับนี่จุดแนวเขตเริ่มต้นนะครับก็ที่ล้อมรั้ว ต้นยูคาไว้นี่นะครับนี่กว้างติดถนนเส้นนี้ประมาณ 26 เมตรนะครับแล้วก็ลึกเข้าไปด้านใน ประมาณ 63 เมตรสวยๆเลยตรงนี้เหมาะทำอะไรครับทำโกดังโรงงานบ้านพักอาศัยหรือจะทำสวนเกษตรก็ได้เพราะว่าฝั่งด้านข้างตรงนี้เป็นลำรางนะครับแล้วก็ด้านหลัง นี่น้ำเกือบ น้ำสองด้านเลย ลำรางสองด้านแบบนี้นะครับหน้าแปลงนี้ หันทิศใต้นะครับทิศดีด้วยลมดีนะครับทิศใต้ นี่สวยๆเลยนะครับนี่ถมแล้วนะครับแต่ต่ำกว่าถนนนิดนึงถ้าจะทำก่อสร้างก็ต้องถมเพิ่มนิดนึงนะครับแบบนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับก็ด้านท้ายก็เลยต้นไม้ใหญ่ไปนิดนึงนะครับ63 เมตรประมาณ นี่นะครับ ก็แปลงนี้ใกล้อะไรบ้างครับ ไปตลาดหนองจอกประมาณ7กิโลครึ่งนะครับไปตลาดมีนประมาณ12กิโล ถนนทางเข้าเนี่ยซอยเลียบวารี 75 เนี่ยถนนกว้างมากนะครับประมาณ10 เมตรรวมไหลทางประมาณ12 เมตรนะครับคอนกรีต นี่เลยนะครับเข้าซอยจากถนนเลียบวารีเข้ามาถึงแปลงที่ดินเนี่ยประมาณสัก 1.2 กิโลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับล้อ วนไป ด้านขวา ก็จะไปเจอโกดังโรงงานอีกนะครับนี่แบบนี้ นี่เลยนะครับท่านใดดูคลิปนี้แล้วชอบที่ดินแปลงนี้นะครับก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ID ไลน์ผมจำง่ายมากนะครับ @home4 @home บ้านแล้วก็เลข4นะครับนี่สุดแนวเขตก็นี่ที่ปัก เสายูคานี่ไว้เลยนะครับนี่ เดี๋ยวผมดูให้ดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็มี โกดังโรงงานเห็นไหมครับ ทำเลดีมากๆนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาซื้อที่ดินนะครับสำหรับสร้างโกดังโรงงานหรือที่พักอาศัยนะครับแถวหนองจอกแถวเลียบวารีนะครับลองเข้ามาดูแปลงนี้นะครับเนื้อที่1ไร่เข้าซอยมาประมาณสัก 1.2 กิโลเมตรนะครับก็จะมาเจอที่ดินแปลงสวยๆแปลงนี้สำหรับรีวิวที่ดินแปลงสวยๆแปลงนี้นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องผมไปด้วยนะครับผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย